สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนาม เค เอส พี Hobby นะครับผมงาน Traxxas Funday นะครับสนามแรกครับในปี สองพันยี่สิบห้า เราก็เลยเบิกรถใหม่มาอีกแล้วครับ mini maxx มาเพื่อที่จะมา test ว่า เจ้า mini maxx คันนี้เนี่ยมันจะวิ่งสู้เขาได้หรือเปล่า แต่จริงๆเราลงไปซ้อมวิ่งเมื่อวานแล้วนะครับผลสรุปคือกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับกุ๊ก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 เดี๋ยวลองขับ mini maxx นะครับลงสนามครั้งแรกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งได้หรือเปล่า โอ้โอ้ ลองขึ้นไปข้างบน เป็นรถสเกลหนึ่งต่อสิบหกป่ะพี่ต่อที่เขาบอกอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะครับมันก็จะใหญ่กว่าพวก e r e v o กับ Summit นะครับนิดหน่อยนะครับแต่พวกอะไหล่ part อะไหล่พวกนี้คือการออกแบบดีไซน์นี่พาเราพากอมาหมดเลยครับไม่เหมือนใครเลยอะไหล่ใช้ร่วมกันไม่ได้ปกติ Traxxas จะทำรถแบบว่าอะไหล่ใช้ร่วมกันได้แต่อันนี้ใหม่หมด โช้คเชสซี body ทุกอย่างใหม่หมดเลยเดี๋ยวมารอดูวันวันนี้จะวิ่งดีหรือเปล่าครับ ใครที่มาแข่ง Traxxas Funday มาถึงก็จะจุดลงทะเบียนนี้นะฮะแล้วอันนี้ปีแรกนะครับที่มีรุ่น Lady นะครับแล้วเขาจะมีเสื้อให้สวยๆเลยนี่เสื้อ Lady ให้ดู
สวยไหมคะ
สวยมากและนี่ นี่ Lady Lady อีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ
นี่ <laughs> นี่นะฮะ ภาพบรรยากาศภายในงานประมาณนี้มาถึงก็ลงทะเบียนกันก่อนเลยครับแล้วที่ผมใส่นี่คือเสื้อของปีนี้ครับผมทำมาสวยงามมากคือซื้อรถ แล้วก็จะได้เสื้อเอาไว้ใส่เล่นทุกปี นั่นแหละที่เรามา จะเอารถขับสี่ open ไปวิ่ง test หน่อยครับไปทำมาเมื่อคืน setting ใหม่ โอเค รอดู run แรก
เหมือนเมื่อวานเลยหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม
เปลี่ยนรีโมทครับ
เปลี่ยนรีโมท
ใช่ครับ เปลี่ยนเป็นรีโมท เอ็น บี โฟร์ เพราะว่าสนามนี้เราก็หวัง ที คิว กับแชมป์ประจำปีอยู่แล้ว ทุกปีที่เราเล่น เราจะเอา mini maxx ไปเฉิดฉายนะฮะ mini maxx นะครับถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือโปรถ้าจะเอามาแต่งเพิ่มนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางฝุ่นแบบนี้นะครับค่อนข้างได้เปรียบเลยครับสำหรับผมนะครับ Speed บี แอล ทู เอส ตัวใหม่ของ traxxas นะครับได้ลองทำการเอามาลงแข่งในครั้งแรกก็ถือว่าทำได้ดีครับผมอาจจะไม่กระโชกโฮกฮากเท่าพวกมอเตอร์ brushless นะครับพวก วี เอ็กซ์ แอล พวกอะไรพวกนี้แต่เขาก็สามารถรักษาเสถียรภาพนะครับความเร็วไม่ตกเลยความเร็วแบบคงที่มากๆแต่สำหรับขาโหดขาแรงเนี่ยตัวนี้ผมอาจจะแนะนำให้ไปเปลี่ยนชุดไฟเป็น วี เอ็กซ์ แอล ไปเลยแต่ถ้าเกิดรถเล็กขนาดนี้ชุดไฟแรงมากกว่านี้ผมว่าก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ความเร็วมันได้เร็วเลยแรงมากแต่อันเนี้ยมัน open box แบบแกะกล่องแล้ววิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเซตอีกหน่อยมันจะคว่ำ
อ๋อ
แต่ผมว่าถ้าเซตน้ำมันบางกว่านี้อีกนิดนึงแต่ตัวโช้คอ่ะมันไม่ใช่ มันใช้ของ slash ของอะไรไม่ได้ครับมันเป็นของมันเลย เราต้องมานั่งวิจัยกันใหม่ว่าจะทำยังไงถ้าจะเอาลงแข่ง ลงมาเราแข่งต่อเลยนะครับ
เฮ้ยทะลุนะทะลุไปแล้วนะ
ฮะ
ปั่นหน่อยดิ
และสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมสนุกงาน traxxas Funday นะครับผมอันดับแรกง่ายๆเลยครับต้องมีรถ traxxas ก่อนนะครับผมสามารถซื้อได้ที่ เอ็น เอส พี หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับตัวรถต้องมีบัตรสมาชิกนะครับแต่ถ้ารถใครนำเข้ามาเองไม่มีบัตรสมาชิกต้องเสียค่าสมัครคันละห้าร้อยบาทนะครับถึงจะลงแข่งได้นะครับงานแข่งนะครับมีทั้งปีนะครับหนึ่งปีจัดหกครั้งนะครับหนึ่งเดือนเว้นหนึ่งเดือนนะครับผมจะมีจัดทางฝุ่นนะครับสี่สนามนะครับแล้วก็จะมีทางเรียบที่สนามสุวรรณกรอีกสองสนามนะครับผมบอกเลยว่าทางเรียบเนี่ยพลาดไม่ได้มันจริงๆและปีนี้ครับผมพิเศษนะครับอย่างที่เห็นครับมีรุ่นเปิดใหม่ครับรุ่น Lady and Kids นะครับผมเพิ่มขึ้นมาเป็นสีสันให้กับคนที่หัดเล่นใหม่นะครับเด็กๆผู้หญิงบรรดาแม่บ้านที่ติดตามคุณสามีติดตามลูกๆมาเล่นนะฮะสามารถที่จะลงรุ่นนี้ได้เลยไม่ต้องนั่งรอนั่งเหงานะฮะในรุ่นนี้ไม่ต้องกังวลครับขับกลิ้งไปกลิ้งมาชนกันคว่ำระเนระนาดอะไรพวกนี้มาเพื่อฟันเดย์โดยเฉพาะครับตัวนี้เรามาเล่นสนุกสนานกันครับผ่อนคลายคลายเครียดครับ Final แรกครับผมเราสตาร์ทที่อันดับที่เท่าไหร่วะห้า อันดับที่ห้านะครับผมก็ คือ main A main A final เนี่ยมันจะมีคนเก่งๆเท่านั้นที่จะลงไปอยู่ในสนามได้ก็เราก็หนึ่งในนั้น แล้วรอดูว่าจบ <laughs> จะจบที่เท่าไหร่ครับกับ mini maxx Open Box แกะกล่องมาวิ่งเลย เรามาสรุป mini maxx กันดีกว่าครับผม ถ้าเกิดว่าเล่นแบบเดิมๆนะครับผมเล่นหน้าบ้านเล่นอะไรพวกนี้เล่นได้สบายคือรถโคตรดี มอเตอร์แรงใช้ได้เลยครับผม แต่ถ้าจะเอาลงมาเล่นแข่งในสนามนะครับอ่ะอย่างที่ผมวิ่งให้ดูมันสามารถวิ่งได้ครับ แต่เราต้องมีการเซตเพิ่มนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนอัดน้ำมันโช้คใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปโดดเนิน อาจจะต้องติด wing หลังเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่ให้ทรงตัวได้กลางอากาศเวลาโดดนะครับผม ตัวนี้ผมว่าสามารถที่จะแต่งเพิ่มได้อีกเยอะนะฮะ แต่ถ้าไปสนามทางเรียบก็ต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้มันเข้ากับสนามทางเรียบนะครับผม หรือว่าต้องเซ็ตโช้คให้มันแข็งขึ้นเพื่อเวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันจะได้ไม่คว่ำไม่หมุน อันนี้เราต้องไปดูกันอีกทีครับสำหรับสนามนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับของหนึ่งทับสิบหก ในรุ่นที่ผมลง mini maxx นะครับผมมีทั้งหมดสอง main ครับคือประมาณเกือบเกือบยี่สิบ คนนะครับ แต่ผมกับ mini maxx คันนี้ครับจบมาได้ที่ห้า main A นะครับก็ถือว่าน่าพอใจมากเป็นการแข่งไต่เนินไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆเลี้ยงไปเพราะ setting เดิมโรงงานเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะโดดได้นะครับพอโดดปุ๊บเนี่ยก็พลาดมีกิ้งมีอะไรบ้างนะครับแต่น้องก็กลับเข้ามาแข่งได้อย่างรวดเร็วครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นนอกสนามครับตัวนี้ผมแนะนำเลยพกพาง่ายเร็วแรงถึกอึดทนมากแบบโอ้โหเล่นไปยังไงก็ไม่พังขนาดผมลงสนามทั้งโดดทั้งวิ่งทั้งกิ้งทั้งอะไรขนาดนั้นนะครับรถยังไม่เป็นอะไรเลยครับรอดูสนามหน้าครับว่าผมจะเอาเจ้า mini maxx เนี่ยไปทำอะไรต่อแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนสนามหน้าผมต้องมาป้องกันแชมป์ของผมแน่นอนครับ